ใน session แรกเนี่ยนะครับ จะเชิญอาจารย์อรุณพูดก่อนในเรื่อง Overview of Hemorrhoid Treatment นะครับ ถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าป้ายมีป้ายปิดทับเป็นสีเทาๆ อาจจะต่างจากโปสเตอร์ที่ขึ้นไว้บ้างนะครับ ผมว่าเรียนเชิญอาจารย์อรุณก่อนเลยครับ
เอ่อสวัสดีตอนเช้าครับ สวัสดีครับพี่เดรินครับเอ่อ มีพี่อีกไหมเนี่ย น่าจะมีไหม คนสองคน แล้วก็ เอ่อ น้องๆทั้งหลายนะครับ เอ่อ hemorrhoid ก็เป็นเรื่องที่ เป็น bread and butter ของเราอะนะ พวกเราก็คง ทุกคนก็ <laughs> ต้องผ่านประสบการณ์ hemorrhoid เยอะ ดังนั้นวันนี้ผมจะพูดเรื่อง hemorrhoid treatment options อย่างสั้นๆนะ ไม่ไม่พูดยืดยืดเยื้อเท่าไหร่ พูดให้เห็น overview ว่ามุมมุมมุมมองเนี่ยมันมองลงมายังไง นะตอนนี้เวลาเราจะเลือก options ในการรักษาโรคอะไรก็ตาม จะเห็นว่ามี options มันมี S แปลว่ามันมีหลาย ๆ วิธี อันนี้เราจะเลือกวิธีใด ๆ ในการรักษาโรคใด ๆ เนี่ย วิธีใด ๆ โรคใด ๆ เนี่ย อันอันแรกที่ต้องเราต้องอยู่ในใจเราเสมอเลย คือต้องมีประสิทธิภาพ คือการรักษานั้นต้องได้ผลน่ะ จะเลือก option มารักษา วิธีนั้นจะต้องได้ผล นะ ได้ผลดีได้ผลไม่ดีได้ดีมากดีน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่งแล้วเราก็มาพิจารณาเลือกเอาต้องได้ผล ปัญหาที่สองของการจะเลือกการรักษาจากการได้ผลแล้ว วิธีนั้นจะต้องปลอดภัย วิธีนั้นปลอดภัยสูงสุด ก็ยิ่งมีคนเลือกเยอะ วิธีนั้นมีความสะดวกสบาย เช่นเจ็บปวดน้อยสุด การปวดนี่ถือเป็น safety อีกอันหนึ่งนะก็เป็นอันที่เราเลือกมากที่สุด วิธีนั้นต้องเป็นวิธีที่ ไม่มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากเกินไป expense ที่ดี นะ วิธีที่นั้นจะต้องเป็นอะไรที่ ผู้ป่วยพึงพอใจด้วย ผู้ป่วยมีสิทธิ์เลือก นะเพราะนั้นก็มีหลาย ๆ เหตุผลนะ เราเรามาดูซิว่า เราจะมีวิธีอะไรบ้าง ในการรักษา hemorrhoid เนี่ยสไลด์นี้บางคนอาจจะเคยเห็น บางคนอาจจะไม่เคยเห็น ถ้าเราจะดูปื๊ดเนี่ยต้องกลับไปดูอันบน ปัจจุบันในการรักษา hemorrhoid เนี่ยเราจะรักษาตามการแบ่ง classification ของ hemorrhoid นะ hemorrhoid ก็มี first degree second degree third degree fourth degree นะ hemorrhoid classification ในปัจจุบันเนี่ยไม่สมบูรณ์ ผมว่าสิ่งที่ผมอยากทำคือ Revise ใหม่ หรือตั้ง hemorrhoid classification ใหม่ ซึ่งอันนี้เป็น process ที่ผมกำลังดำเนินการ อาจจะร่วมกับต่างประเทศที่จะทำ revise เรื่อง hemorrhoid classification ใหม่ มี fistula อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะ revise เลย ตั้งใจเลยว่าจะทำให้เป็นสิ่งใหม่ของโลกเลย อันนี้เป็นเป็นเป็นธงของผมที่จะต้องทำให้ได้ให้เกิดขึ้นในโลกนี้นะต้องเปลี่ยน classification hemorrhoid และ fistula ซึ่งเป็นเป้าหมายใหญ่มาก เราจะทำและจะต้องทำให้ได้ด้วยนะครับ อันนี้เรามาดูเนี่ยที่ทำไม hemorrhoid มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่ามัน include เฉพาะ internal first second third มันไม่แบ่ง classification ของ external ถ้าจริงๆให้ดีที่สุด มันจะต้องแบ่งเป็น first degree หรือ second degree hemorrhoid with external hemorrhoid ซึ่ง external อาจจะเป็น A B C เพราะนั้นก็อาจจะเป็น ทู เอ ทู บี อาจจะทำนองนี้มันถึงจะ cover ได้หมด ยังไงก็ตาม ปัจจุบันเรารักษาเป็น first second third fourth degree แล้ว mixed hemorrhoid แล้ว external แล้วก็ prolapse hemorrhoid แล้วก็ hemorrhoid with other disease hemorrhoid with other disease นี่ก็คืออย่างเช่น hemorrhoid with fistula อย่างเงี้ยก็เป็นการ treat ที่ต่างหาก แล้วเรามาดูวิธีต่างๆอะไรบ้าง เรามาดูวิธีที่ non surgery อันนี้ก็อาจจะเป็นพวกยากิน ซึ่งยากินก็บวกลบอะยากินที่เรา popular มากที่สุดก็เป็น extract จาก citrus fruit นะ ก็คือพวก Daflon ซึ่งเคลมเยอะ เราเคยทำ trial เมื่อสัก สามสิบ ปีมาแล้ว ผลปรากฏว่าก็ benefit กับ control trial เนี่ย question อยู่ในระดับที่ question นะเออไม่ได้ significant อะไรมากนัก เพราะฉะนั้นอันนี้ให้ก็เพราะไม่รู้จะให้อะไรยาอะไรก็ให้ได้นะยาที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยกึ่งกึ่งจะเป็นอะไรอะ benefit มันมันไม่มากนักนะอีกอย่างหนึ่งที่เราใช้กันประจำก็คือฉีดยา ฉีดยาที่เราใช้กันมากที่สุดก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ phenol in oil ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ใช้น้อยลงน้อยลงน้อยลงทุกที จนกระทั่งเกือบจะหายไปแล้ว อีกอันหนึ่งที่ใช้ในประเทศทางจีนและญี่ปุ่นมากก็คือ ไอ ซี วัน Z I O N E ซี วัน หรือเรียก ซี วัน ซึ่งมันคือจริงๆ มันคือ Ultra อลูมิเนียมโพแทสเซียมซัลเฟตบวก tannic acid นะในญี่ปุ่นเนี่ยใช้ Ultra เนี่ยเป็นเป็นชุดสำเร็จรูปมาฉีดมาเนี่ยแล้วฉีดเยอะเลยฉีดทีต้องอาจจะต้องใช้บล็อกหลังหรือดมยาสลบฉีดทิ้ง ห้าสิบ หกสิบซีซีแล้วบอก outcome เนี่ยเทียบได้กับการผ่าตัดเลย ซึ่งก็มีคนทำเยอะในญี่ปุ่นละและจีน เมื่อสองปีที่แล้วผมไปฟังในอเมริกามีหมอจีนไปพูดเป็นขึ้นโพเดียมใหญ่พูดใน American College of Colorectal Surgeon ซึ่งเขาก็ยอมรับเหมือนกันแหละ แต่ยังไงก็ตามมันใช้ในแค่สองประเทศเท่านั้นเองคือจีนกับญี่ปุ่น ไอ ซี วัน เนี่ยนะ Ultra เนี่ยนะ เพราะนั้นเรื่องฉีดก็มีแค่นี้ยากินก็มีแค่นี้ฟีนอลเราก็ใช้น้อยลงเออที่เราใช้คนอื่นๆก็จะมี เอ่อเอ่อ Aethoxysklerol ซึ่งที่ใช้มีไหม ผมว่าปัจจุบันที่ใช้มีที่ใช้คืออะไรรู้ไหม ที่ใช้คือใน bleeding hemorrhoid ที่เราไม่รู้จะทำอะไรอะ่ะ เช่น bleeding ใน varices bleeding ในพวกที่กินพวกที่ on anticoagulant อย่างนั้นเนี่ยมาได้ bleeding ทำยังไงดีอ่ะ จะรอ anticoagulant ก็ยัง bleed อยู่นั่นแหละ อย่างนี้เราอาจจะฉีดด้วย Aethoxysklerol อย่างนี้ก็มีที่ใช้อยู่ตรงนี้นะครับ อันต่อไปเรามาดู rubber band ligation rubber band ligation W ตาม textbook มันก็บอกว่า second to third degree hemorrhoid นี่ก็เหมาะกับตรงนี้ แต่ใน practice ของผม ผมเข้าใจว่า rubber band ligation เนี่ย ผม extend ไปถึง first degree ได้ ไปถึง second หรือถึง third fourth degree แล้วแต่คนไข้สมัครใจด้วย อะไรอัน rubber band ligation เป็นอะไรที่ผมคิดว่าผมใช้มากที่สุดในการรักษา hemorrhoid ทำไมล่ะ จริงๆ ผมว่ามัน effective มาก complication ต่ำ complication ที่จะสำคัญเนี่ยก็มีแค่ สอง อัน อันแรกคือ bleeding bleeding มักจะเป็น bleed เล็กๆน้อย bleed ที่เป็น massive bleed มีไหมมี ผมมีเจอสองสามรายที่ bleed massive bleed ต้องเข้ามาให้เลือดมี มักจะ bleed อาทิตย์ที่สองถึงอาทิตย์ที่สามมี เพราะฉะนั้นก็ต้องระวัง เวลาจะทำก็ระวังคนไข้ที่ต้องเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ต้องคุยกับเขาก่อนว่า เอ้ย มีชานะก็อย่าเพิ่งไปไหนนะ มีอีกคนหนึ่งเป็นอาจารย์แล้วด้วยไป bleed shock อยู่ที่ต่างจังหวัดเลยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังว่ามี complication เรื่อง bleed อีกอันหนึ่งของ hemorrhoid rubber band ligation ผูกเยอะๆ stricture ได้นะ ซึ่งแปลกเราไม่เคยทราบเรื่องนี้กันนะ เพราะนั้นก็ต้องระวังกันเขาที่ผูกไปเยอะๆหลายๆจุดมี stricture ได้ โดยเฉพาะการผูกที่เลเวลเดียวกัน เพราะนั้นการผูก hemorrhoid ให้ฉลาดบางทีอาจต้องผูกคนละเลเวล อันหนึ่งผูกสูงหน่อย อันหนึ่งผูกต่ำหน่อย ถ้าไม่สามหัวนะ อันนี้ก็เป็น trick นิดๆหน่อย เวลาผูก rubber band ligation ผมรีวิวนิดนึงสำหรับน้องนะสำหรับพี่คงไม่ต้องพูดถึง วิธีผูก rubber band เทคนิคของเราก็คือ กะก่อนว่าจะผูกหัวไหน แล้วใส่เข้าไปให้สุด ใส่พอกตัวไปสุด แล้วถอยมาเมื่อมีเนื้อที่ผูกได้ผูกเลย อย่าถอยมาจนสุด เพราะฉะนั้นเราจะผูกค่อนข้างสูงนะก็ไปรับเป็นอันที่ผมนิยมมากที่สุดอะเวลาจะเลือกอะไรเนี่ย ทุกวิธีเนี่ย ผมเน้นว่าจะเลือกอะไรการรักษาแบบไหนเนี่ย ให้ถามตัวเองก่อน ว่าตัวเองเป็นโรคเนี้ยจะเลือกอะไร อันนี้ถึงจะแฟร์ไอ้ประโยคนี้ผมพูดประจำเลย พูดเกือบทุกวัน เวลาสอน resident บอกมึงอ่ะ ขอโทษทีใช้ศัพท์หยาบเพราะว่าเป็นพูดอย่างนั้นจริงๆกับ resident มึงใช้วิธีนี้กับมึงเองหรือเปล่า ถ้าไม่ใช้วิธีนี้ก็อย่าเลือกกับคนไข้ก่อน ให้เลือกเป็นวิธีที่หลัง อันนี้ประโยคนี้ต้องพูดทุกวันนะครับ เลือกวิธีที่เราจะเลือกใช้กับตัวเองก่อน อันที่สามถัดลงมาคือ conventional hemorrhoidectomy ใช้สำหรับ third fourth degree mixed external ใช้ได้หมดเลยนะ อย่างเช่นเป็น prolapse strangulate ก็เป็น urgent ทำเลย เราไม่ไม่ไม่ได้ทิ้งเอาไว้ แล้วก็ complication rate เทียบเท่ากับ hemorrhoid ธรรมดานะ เพราะฉะนั้น urgent prolapse strangulate เนี่ยทำ urgent hemorrhoidectomy complication ไม่ได้มากขึ้น เราทำไปต้อง เป็นพันรายแล้วมั้ง หลายร้อยรายที่เรามี paper ออกไป ซึ่ง outcome เนี่ย แล้ว complication ไม่ได้มากขึ้นนะ Other disease ก็บังคับอยู่แล้วเช่นมี fistula fissure เพราะนั้น conventional hemorrhoidectomy ก็เป็นอะไรที่ที่ทำได้ดี ยังไงก็ตาม conventional hemorrhoidectomy เนี่ยเป็นอะไรที่บางครั้งยาก โดยเฉพาะ external และโดยเฉพาะ external ที่เป็น circumferential จะยาก ผมพูดเสมอว่าการทำ hemorrhoidectomy ให้ได้ดีเนี่ยเหมือนกับการวาดภาพ คนที่วาดภาพสวยเนี่ยจะต้องประกอบด้วยสองอย่างคือหนึ่ง gift ต้องมี gift สองจะต้องมีการฝึกหัดที่ดี ถึงจะการวาดภาพได้สวย ถ้าทำน้อย อีกอันหนึ่งก็ต้องทำเยอะ ถ้าทำน้อย แล้วก็ไม่มีคนสอนที่ดี แล้วก็ไม่มี gift ด้วยทำ hemorrhoidectomy ผมว่ามีโอกาสเกิด complication เยอะ ค่อนข้างยาก วาดรูปให้สวยเนี่ยค่อนข้างยาก ทำธรรมดาได้ เพราะฉะนั้น hemorrhoidectomy เนี่ยจริง ๆ จะแบ่งกันเป็นสองอย่างคือ open และ close ผมยัง suggest ว่า open เป็นวิธีที่น่าสนใจ เมื่อทำไปเยอะๆทำ close เยอะๆจะกลับมาว่า open น่าสนใจ และควรจะทำ open ในบางรายนะ โดยเฉพาะมีโปรแกรมโปรแกรมมันผ่าน the test of time แล้ว เพราะฉะนั้นใครทำอันนี้ยังถือว่าเป็น standard ที่ดีมากนะ จะ modify ไปด้วยวิธีต่างๆ เพื่อทำยาก เช่นจะไปใช้ LigaSure จะไปใช้อะไรก็ตามเหอะ พวกนั้นก็ช่วยนะ สรุปว่า conventional hemorrhoidectomy ยังมีที่ใช้เยอะมากนะครับ อันต่อไป ที พี พี เอช พี เอช ออกมานานแล้วเป็น สิบ สิบ ปีแล้วนะ ครั้งแรกที่มาทำในเมืองไทยเรารู้สึกจะไปทำที่ไหนอะน่าจะเป็นวชิระหรือที่ไหนนะ ไม่ใช่วชิระปฏิเสธมาทำที่พระมงกุฎนะครับ ก็อาจารย์แดงทำนะครั้งแรกทำ พี พี เอช ของ เจ เจ นานแล้วนะครับ หลังจากนั้นโควิเดียนก็ไม่เคยแข่งเรื่อง พี พี เอช มานานนะ เพิ่งมาเริ่ม สอง ปีเนี้ยนะที่ทำแล้วเพิ่งออกปีปีนี้มั้ง ออกปีนี้ว่าจะออกเครื่องมือออกมานะครับมา พี พี เอช ก็พวกเราคงเข้าใจ concept ของ พี พี เอช หมดแล้วนะครับ ก็คือเป็น concept ที่ตัดทิชชูที่อยู่เหนือ hemorrhoid แล้วก็ fix เอาไว้ข้างบนนะครับ ก็เป็น pexy เอาไว้ข้างบนนะ แต่ผมเข้าใจว่า พี พี เอช ในความเข้าใจของผมเนี่ย ผมว่าที่มัน effective เนี่ย ผมเข้าใจว่ามันเป็นการตัด hemorrhoid artery ligation วิธีหนึ่ง ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ มันถึงมีแล้วตัดได้ดีด้วย ตัดได้รอบเลย เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าอย่างนั้น ถ้าเรามาดูนะครับ วิธีต่อไปที่มีดิจิทัลเอ่อ hemorrhoid artery ligation ที่เป็นวิธีที่ออกมาหลายปีละนะ โดยหมอญี่ปุ่นนะนะครับ แล้วต่อมามันก็ไปรุ่งเรืองอยู่ในทางอิตาลีแล้วก็ทางออสเตรียนะทำเครื่องมือออกมา ซึ่งบ้านเราก็เริ่มสัก สอง ปีละนะครับ ยังไม่ popular มาก แต่เทรนด์ในยุโรปอันนี้มาแรง ซึ่งแปลกมาก เราลองทำดูแล้วก็ไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แต่เทรนด์นะครับ เฉพาะเทรนด์อย่างเดียวในยุโรปมาแรงน่าจะแซง พี พี เอช ด้วย ซึ่งแปลกใจมาก ผมก็แปลกใจว่า เอ๊ะทำไมมันมาแรงจัง ทางนั้นผมไปที่ไหนเออคนถามใครเขาก็บอกเออใช้เยอะใช้เยอะ อืม เราใช้ก็ไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับ ยังไงก็ตามเราจะกลับไปดูใหม่นะครับ ผมว่ามันมีที่ใช้อย่าง Distal hemorrhoid artery ligation เนี่ยเคยเห็นไหมครับ เคสบางรายที่มี hemorrhoid หัวไม่ใหญ่ แต่ bleed อยู่เรื่อยเลยนะครับทำยังไงก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมว่าเคสอย่างเงี้ยเหมาะ หรือเป็น indication เลยที่จะทำ hemorrhoid artery ligation หรือเคสที่มาด้วย bleeding เช่นกินแอสไพรินมากินคูมาดินมา แล้วเราต้องการให้มันหยุดเร็วๆ นอกจากการฉีดยาแล้ว ผมว่าวิธีนี้เป็นอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งเหมาะใน anticoagulant เนี่ยทำ hemorrhoid artery ligation แล้วก็ pain น้อยกว่าจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกแล้ววิธีเลือกทั้งหลายต้องเลือกที่วิธีที่ effective และวิธีที่ safety เป็นสองหัวข้อประเด็นสำคัญนะครับแล้วนี้ถ้าเราจะเลือกเลือกยังไงนะครับแล้วเราก็ลองดู ถ้าคนที่ prefer rubber band ligation มากอย่างผมเนี่ย พี พี เอช เนี่ยมีที่ใช้น้อยมากนะผมก็มาใช้ rubber band เกือบหมดนะครับ คนไข้ที่ โอ ดี ผมเป็น rubber band เกือบทั้งนั้นนะฮะแม้ว่า private practice ก็เป็น rubber band ligation แล้วผมเป็นคนที่ชอบ step เอ้ยไม่ใช่ชอบ excision and suture of hemorrhoid นะครับเออยังยอมรับว่าทำยาก และทำ hemorrhoid แม้ว่าทำมา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว ก็ยังยากในบางรายนะครับ เพราะนั้นถ้าผมบอกว่ายากคนอื่นคงไม่ง่าย เพราะผมทำมาเยอะพอสมควรนะครับ ยังไงก็ตามผมใช้อยู่แค่นี้ ผมก็เลือกอยู่แค่นี้ทำไมเลือกอยู่แค่นี้ เพราะว่าผมคิดว่าคุ้มค่า อีกประเด็นหนึ่งที่เรารวมรวมพูดไปก็คือต้อง expense อ่ะ expense อย่างเงี้ย